หลุดยันโคน มีดโกนโยนทิ้ง ใช้แว็กขนสูตรน้ำผึ้งผสมสมุนไพรจาก Poompuksa ใน 1 กล่องจะมีของให้ครบเลย อันเนี้ยแว็กน้ำผึ้งของเราสูตรเนี้ยเป็นสูตรเย็นนะคะ สารสกัดจากสมุนไพรทั้งแว็กเกลี้ยงแถมบำรุงผิวด้วย สามารถแว็กได้ทุกส่วนของทั้งแขน ขา รักแร้ หรือบิกินี่ได้หมดเลย มีไม้พายแข็งแรงปาดง่าย และก็ผ้าที่เอากลับมาใช้ซ้ำได้ และโทนเนอร์ว่านหางจระเข้ใช้ทาบำรุงผิว ลดอาการระคายเคือง และกระชับรูขุมขนหลังแว็กครบ พร้อมใช้งานเลยค่ะ มาดูกันว่าคนที่ลองครั้งแรกกับผลจะเป็นยังไง จะเจ็บไหม ผิวจะเนียนไหม ก่อนอื่นต้องเตรียมให้พร้อมก่อนนะ ทาแป้งค่ะ ขนของเราจะได้แห้งติดแว็กดีขึ้น ปาดไปตามแนวขน จะใช้ผ้าหรือกระดาษ A4 แทนก็ได้ มาแปะแปะแปะ กดกดกด แล้วก็ตบตบตบให้ทั่วติดแผ่น และก็ดึงได้เลย ไม่ต้องรอแห้งนะ อย่าลืมดึงกระตุกย้อนขนนะคะ จะได้หมดจดในครั้งเดียว ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะ และแว็กเสร็จแล้วนะ ทาโทนเนอร์ว่านหางจระเข้ที่ช่วยบำรุงผิวเนียนนุ่ม ลดการระคายเคือง ไม่เป็นหนังไก่ ช่วยกระชับรูขุมขน ควรแว็กอีกครั้งนะคะ เมื่อขนยาวขึ้นจะช่วยให้ขนบางลง และก็ขึ้นช้าลงด้วยนะคะ และที่สำคัญสามารถเก็บไว้ใช้ได้หลายครั้ง คุ้มสุดๆ ค่ะ